ในบางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าสถานะความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังนิยามความสัมพันธ์นี้ว่าเรากำลังคบกันแบบไหนครับนี่คือหนังสือ Normal People ปกติคือไม่รักจากสำนักพิมพ์แซลมอนโดยคุณ Sally Rooney และแปลโดยคุณณัฐฐานันท์กล้าหาญครับ หนังสือบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของชายหญิงคู่หนึ่งครับเริ่มต้นเนี่ยในเรื่องจะมีการวางไทม์ไลน์เนี่ยเป็นไทม์ไลน์ตั้งแต่ประมาณปี 2011 ไล่มาเรื่อยๆในแต่ละปีครับ 2012 2013 สุดท้ายเนี่ยจะไปจบลงที่ปี 2015 ครับ โดยเนื้อเรื่องจะมีการบอกเล่าถึงความสัมพันธ์ของเด็กหนุ่มและก็เด็กสาวมัธยมปลายคู่หนึ่งที่ชื่อว่าแมรี่แอนและก็คอนเนล แมรี่แอนเนี่ยครับกับคอนเนลเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนเริ่มต้นเนี่ยคือแมรี่แอนเนี่ยบ้านเขาก็จะเป็นคนที่บ้านค่อนข้างมีฐานะนะครับส่วนคอนเนลเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่คุณแม่เนี่ยไปทำงานเป็นแม่บ้านของบ้านของแมรี่แอนครับ โดยความรักของทั้งคอนเนลแล้วก็แมรี่แอนเนี่ยเริ่มสั่งสมมาเรื่อยๆครับตั้งแต่ตอนที่ทั้งสองเนี่ยอยู่มัธยมปลายแต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ได้สามารถทำให้เกิดคำนิยามที่เกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ของทั้งสองคนครับเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยเราเรียกสถานะนี้ว่าอะไรครับแฟนก็ไม่ใช่คนคุยก็ไม่เชิงครับทำให้บริบทของทั้งสองคนในทั้งเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกเขาดูสนิทกันมากดูเข้าอกเข้าใจกันดีมากแต่เราก็ไม่สามารถนิยามได้จริงๆครับว่าเรากำลังคบกันแบบไหนอยู่ครับใครที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่อึดอัดหรือว่านิยามความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเป็นอะไรกันครับหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นหนังสือที่ตรงจี๊ดในใจคุณมากๆครับ โดยจุดเด่นของเรื่องเนี่ยครับอย่างที่เราเล่ากันไปครับว่าชื่อหนังสือคือ normal people แล้วก็การใช้คำว่า normal people เนี่ยมันแปลได้หลากหลายแง่มุมเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับคำว่า normal people normal people เนี่ยคือเหมือนเป็นคนธรรมดาทั่วๆไปนะหรือว่าคนทั่วๆไปของอย่างเราๆเนี่ยครับซึ่งคำว่า normal people เนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าสังคมของเราหรือว่าสังคมในประเทศที่ Sally Rooney เป็นคนแต่งนะครับเรื่องราวการคบกันการคุยกันโดยที่ไม่ได้บ่งบอกสถานะเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วครับรวมถึงคำว่า normal people เนี่ยอาจจะพูดถึงเรื่องของความรักในบางครั้งเนี่ยความรักเนี่ยมันก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของ people หรือว่าจะใช้คำว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราได้หนึ่งครับเราไม่สามารถแยกจากระหว่างความรักกับชีวิตของเราไปได้ครับทำให้คำว่า normal people ที่เป็นชื่อเรื่องเนี่ยจึงแปลได้หลากหลายแล้วก็มีมุมมองมิติที่มีความแตกต่างกันแล้วแต่คนที่อ่านหนังสือเล่มนี้ครับ ซึ่งถามว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมาะกับใครครับผมคิดว่าเหมาะกับทุกคนที่อาจจะชอบนวนิยายแปลอยู่แล้วครับแล้วก็อาจจะชอบนิยายแนวความรักแต่ว่ามันก็ไม่ได้เชิงเป็นแนวความรักกุ๊กกิ๊กหรือว่าเป็นแนวความรักในเชิงที่เราอ่านในนวนิยายญี่ปุ่นที่เราจะเห็นความสดใส ประมาณนั้นครับ แต่ว่านี่มันจะเป็นแนวความรักที่มีความอึมครึมเล็กๆ หรือว่ามีความที่เราไม่เข้าใจในการตัดสินใจของตัวละครหลายๆอย่างครับ แต่ว่ามันก็ทำให้เราได้ข้อสรุปในใจนี่แหละว่า ก็เราเนี่ยแหละเป็นชีวิตมนุษย์ทั่วๆไป ชีวิตมนุษย์ของเราเนี่ยมีทางเลือกครับ และแต่ละทางเลือกของเราเนี่ยก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป และนั่นเองครับก็คือ normal people ครับ พอผมอ่านเล่มนี้จบครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนังสือที่เป็น New York Times Bestseller นะครับ แล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนให้ลองไปอ่านกันดูครับ ใครฟังคลิปนี้จบ หรือว่าใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ อยากให้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับ และสำหรับคลิปนี้อยากให้ช่วยกันกดไลค์กดติดตาม กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญของช่องทางของเราครับ แล้วก็เป็นกำลังใจกับพวกเราในการที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องของเราคงลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ